แล้วก็หอมไปละ
ไปช่วยศพเลยปอกดิง
ซื้อซื้อซื้อเอาแซ่เลี้ยงเขา ซื้อแซ่เขาอยู่ห้าร้อย
แล้วผมยังไม่ได้กิน
ครับ
ก็เปิ้ลยำกันวัดกุเสือ
ไอ้ยำในวัดโอ้แล้วตุ๊เจ้าเหรอพี่เจ้าตุ๊เจ้าเป็นพวกหัวมั้ง
ศพในวัดนะ เออลูกเจ้านะบัดได้เป็นพวกหัว
ตุ๊เจ้าเป็นพวกหัวว่าตุ๊เจ้า
มันนอนหลับบอกก็มันได้ยินไอ้แซ่เนาะมันให้สาบน้ำพริกเนาะ
โอ้โทมาแล้ว
แล้วมันว่าได
ใช่
ใจบาดาลปอใจ
ใจไม่ด้านปอเททำเหรอ
บาดาลปอ ปล่อยความจำให้มันทะลักถลำจนล้นใจ ออกจากใจในใจเก็บไว้ปากกล้าบอก
นี
นี่
จริง่ใจที่อัตมาฮื้อไปมิหมายสิ่งใดตอบแทน เธอมีผู้ใดเป็นใครก็แค้นสุดแสนเสียดายเวลา
อ๋อ
อ่ะอ่ะอ่ะ
แล้ว จริงใจที่เราให้ไป
เจ็บหีขวางยางหีปินหีคนไทยดอก
มีหมาย
ถ้าใครม่วนมานี่เด้อหน้าวัดเวฬุวันนี่เนอะครับ FC ทุกท่าน
สามารถเต้นเป็นเพลงอลิสมันได้อะ
ถ้าอยาก
นักธรรมเอก
อ่า
สนุกสนาน
ปรริญญาเจ็ดแห่งวัดพระสิงห์
นะครับท่ามกลางงานศพมาได้นะครับหน้าวัดเวฬุวันนะครับ
บุหรี่กาเล็ก กาไฟแช็กกาปืนแกหีมาคนละที่ปืนลองเข้
มาได้นะครับ นี่ครับ ม่วนตลอดเวลา
อะกวยข้าวข้าวว่าบะเป้าหัวชีต้องใจมันมีและขูดใส่เข้าโตมา
าแต่
แม้แต่ช่วงโควิดนี่ก็ยังม่วนนะครับบสนโลกนะครับ บอกเลยว่าบสนโลกแล้วตอนนี้นะครับ
ถามมาใดก็ว่าบ่มีบ่มี
หลุดโลกมันน้องว่าหลุด
จะลบ
จะลบ
โลก
ไป
หมอย
มาซ่อมแซมหัวล้าน
มาซ่อมเต็มหัวลา
ครับใครเครียดๆนะครับ มานี่ได้นะครับ มาสนุกม่วนงานกันนะครับ ที่นี่เลยครับหน้าวัดเวฬุวันนะครับ
นั่งพี่ก็ว่าเพชร
ตรงนี้นะครับ
พักพี่เล็กก็ว่าคม
อ่า เป็น
เนี่ยอีบ่ได้ยมน้องมาที่ว่าเป็นน้ำ
สถานที่แลนด์มาร์ค แห่งใหม่นะครับ
แล้ วอ่า
อ่า เส้นถนนเส้นเชียงใหม่ลำพูนนะครับ
เอาก็จ้างซ้อมกันลอ
ทางระหว่างที่จะไปอำเภออ่าจังหวัดลำพูนนะครับ
เนาะ อ่า
มาได้นะครับที่
ฉันน่าจะไปเอาศพแล้
หน้าวัดเวฬุวันนะครับ
ว
มันจำเป็นต้องไปซีเรียส
ใจไม่ด้านพอใจไม่ด้านพอบ่
เจ้าภาพ เจ้าภาพเปิ้นจะบ่เครียดเนาะ
อลิสมัน
อ่า
อ่าและอลันสมิธ
โฮมเรียมรอง อลันสมิธนั่นนักฟุตบอล แต่อลิสมันนี่นักร้อง
นักมวยไม่ใช่ค่ะ
นี่
โอ้นักมวยมันต้องสมรักอ่ะ
สมรักอ่าสมรักอ่ะ
ไม่ได้โม้ตายลกปากแหง
นี่เลยสารนกบักหาเลยน้ำมันเครื่องมันแบบโอ้น้ำยาแล้วของเทพผมมันแห้งเว้ย
มาละเดี๋ยวเปิ้ลจะมาละเอฟซีลูกไส้มันมาสู้
มาแล้วครับ มึงใส่บะสู้อ่ะ
แล้วพี่ลุยไปไหน
ไอ้ลุยก็เอารถ
บางโลที่
เนี่ยเขาใจเดิมพันกับคนปันนะไอ้อ่านก็ไอ้ลุยตีกัน สู้คนปัน
โอ้ยเนาะอาเสมาเลยว่า
เอาวะ
เดี๋ยวเราพาไปซื้อเหล้า
เอานอกว่านะ
เดี๋ยวเดี๋ยวปิดคลิปก่อน